เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านพร้อมที่ดินราคาย่อมเยาท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ มีบ้านไม้ยกพื้นอยู่หนึ่งหลัง พร้อมกับพื้นที่นะครับเป็นเอกสารสิทธิ์โฉนดติดถนนถึง2ด้านเลยนะครับติดถนน2ด้าน อาณาเขตถูกต้องครบถ้วนครับเอกสารครบถ้วน ราคาพร้อมโอนเพียง 500,000 บาทเท่านั้นเองทั้งบ้านทั้งที่ดินครับ 500,000 บาท ราคาพร้อมโอนเลยนะครับ น้ำไฟสะดวก มีเพื่อนบ้านนะครับไม่เปลี่ยวไม่น่ากลัว พื้นที่กว้างขวาง 117 ตารางวา มีที่เหลือไว้ปลูกต้นไม้พืชผักผลไม้อีกเยอะ ตัวบ้านยังสภาพดีครับพร้อมเข้าอยู่ได้เลย 500,000 บาทเท่านั้นครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยมาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองแปลงนี้อยู่ตำบลกุดน้ำใส อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น 500,000 บาทครับพร้อมโอนสุดคุ้มเลยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนัดดูที่ดูบ้านหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ ทางเราเป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดี